รู้ไหมกิกิ ถ้าเราหาคิตตี้ไม่เจอแล้วก็เธอตายแน่ๆ เธอคิดอะไรถึงทิ้งคิตตี้ไว้ในป่าคนเดียว แบบนั้นน่ะ ช่วยเดินช้าๆหน่อยได้ไหมไดอาน่าไม่ได้นี่ถ้ามันขาสั้นเองอะ
ช่วยไม่
เดี๋ยวไดอาน่าช้าๆหน่อย ฉันว่าเธออยู่แถวนี้แหละ อ๋อกิกิทำไมจู่ๆถึงแต่งหน้าล่ะ อ้าวก็ฉันจะเข้าเมืองกับเธอไงล่ะ ฉันไม่ทนอยู่บ้านเฉยๆหรอกนะ เดี๋ยวนะ เธอลืมไปแล้วหรือไงว่าเธอโดนกักบริเวณอยู่น่ะ นี่ยังไม่ครบกำหนดเลยนะ อ๋อใช่ วันนี้ฉันจะไปเดินเล่นกับคิตตี้นะ เดี๋ยวฉันจะอาบน้ำก่อน ถ้าเธอมาถึงแล้วฝากเปิดประตูแล้วบอกให้รอฉันแป๊บหนึ่งนะ อ๋อสรุปคือเธอจะไปเดินเล่นกับคิตตี้ แล้วพวกเธอก็ไม่อยากให้กิกกี้คนนี้ไปด้วย ที่แท้ก็ยังโกรธฉันอยู่นี่เอง โอเคไดอาน่าได้เลย ได้เลย คอยดูนะไดอาน่า เธอจะไม่ได้ไปไหนกับคิตตี้ทั้งนั้นแหละ แหมพูดถึงก็มาพอดีเลย ว่าไงกิกิไดอาน่าเสร็จได้ยังอ่ะ อ๋อไดอาน่าออกไปแล้วล่ะยายนั่นฝากให้มาบอกว่าจะไปเดินเล่นที่ป่า เดี๋ยวจะไปรอเธอที่ ทางแยกน่ะ ฮะไดอาน่าจะไปรอที่ป่างั้นเหรอ แต่เราคุยกันว่าจะไปเดินเล่นที่สวนนะ บอกตามไหนก็ตามนั้นแหละ ทีนี้ก็ไปได้แล้วล่ะ เดี๋ยวสิ ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนี่ แถมมือถือก็แบตหมดแล้ว โทรถามใครก็ไม่ได้แล้วจะให้ช่วยยังไงล่ะ
ด้วย
อยากให้ฉันโทรถามแทนเหรอ ฉันก็ลืมเติมเงินเหมือนกันนะ แย่จริง เอาไงดี งั้นคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะ คิตตี้เดี๋ยวก่อน ฉันจะพาเธอไปก็ได้ แต่เธอต้องแบ่งคุกกี้ให้ฉันนะโอ้ได้เลย เธอสัญญาแล้วนะ ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวจะพาไปหาน่ะ ขอไปใส่รองเท้าแป๊บหนึ่ง โอเค ไวๆหน่อยนะ จะได้ไปเดินเล่นกันทันน่ะ เอาล่ะไปกันเถอะ เอาคุกกี้มาด้วยนะ นี่จะเอาไปเลย เธอแน่ใจนะว่าไดอาน่าอยู่แถวเนี้ย ก็บอกแล้วไงเล่าถามมากจริง เฮ้เอาคุกกี้ฉันมานะ เอารีบเดินได้แล้ว กิกี้ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะไดอาน่าจะมาที่นี่ทำไมกันในเมื่อเรานัดกันไปที่สวนสาธารณะตามที่ยายนั่นฝากบอกมา
บอกไปกี่รอบแล้วเนี่ยฉันก็แค่ทำ
รีบๆเดินเถอะ ใกล้จะถึงแล้วล่ะ นี่เธอจะพาฉันไปไหนเนี่ยเองน่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ถึงละ กิกี้นี่มันอะไรกัน ก็บอกแล้วไงว่าเรานัดกันไปสวนนะ เงียบหน้าเขาบอกให้ฉันพาเธอมานี่ ฉันก็พามาแล้วไง ทีนี้ก็ยืนรออยู่นี่แหละ เดี๋ยวฉันไปตามไดอาน่ากับคนอื่นมาให้ เฮ้ยเฮ้ยจะให้ฉันยืนรอตรงนี้คนเดียวงั้นเหรอ ยืนรอตรงนี้แหละ ทางเดินตรงนั้นมันแคบ เดินผ่านคนเดียวได้อะแถมมีแมงมุมกับค้างคาวด้วยยังอยากไปด้วยกันไหมเล่า ฉันไม่ชอบที่นี่เลยอะรีบกลับมานะ เย้สำเร็จไปหนึ่ง คิตตี้เสร็จแล้วล่ะ อ้าวคิตตี้ยังไม่มาหรอกเหรอไดอาน่าเธอยังไม่เห็นอีกเหรอคิตตี้เขาไม่มาแล้วล่ะสงสัยจะลืมเธอไปแล้วนะเป็นไปไม่ได้ปกติคิตตี้ตรงต่อเวลาจะตายฉันจะลองโทรหาเธอดูดีกว่า เอาสิลองโทรเลยฉันว่าปิดเครื่องชัวร์ ติดต่อไม่ได้เลยแปลกจังทำไมจู่ๆถึงปิดเครื่องล่ะฮะเห็นไหมล่ะยายนั่นไม่ได้อยากไปเดินเล่นกับเธอหรอกคงไปเที่ยวกับคนอื่นอยู่แล้วสิท่า เงียบนะคิตตี้ไม่ใช่คนแบบนั้นนะลองโทรหาพ่อแม่เธอดีกว่าว่าออกบ้านมาหรือยังอะทำไมต้องโทรหาผู้ใหญ่ด้วยล่ะถ้าเป็นฉันคงหงุดหงิดแน่ถ้าโดนแบบนั้นนะ เงียบก่อนสวัสดีค่ะป้าแพตตี้พอดีหนูกับคิตตี้เรามีนัดกันวันนี้นะคะแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มาเลยไม่แน่ใจว่าคิตตี้ออกจากบ้านมาหรือยังคะออกมาแล้วเหรอคะ ไม่ทราบว่านานหรือยังคะ ครึ่งชั่วโมงเหรอโอ้ตายแล้วไม่ค่ะยังไม่เจอกันเลยใช่ค่ะแปลกมากแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวหนูจะลองตามอีกทีค่ะบางทีเธออาจจะแวะซื้อของอยู่ก็ได้ ถ้ายังไงเดี๋ยวหนูโทรบอกนะคะสวัสดีค่ะ ไม่เข้าใจเลย เธอออกบ้านมาเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วแต่ยังมาไม่ถึงอีกปกติคิตตี้ไม่ใช่คนแบบนี้นี่นะแปลกจริงๆเลย ไดอาน่าฉันว่าไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยบางทีคิตตี้อาจจะหลงทางอยู่ในป่าก็ได้มั้ง เดี๋ยวทำไมอยู่ๆก็พูดถึงป่าล่ะ กิกี้นี่เธอแอบทำอะไรอีกแล้วงั้นเหรอไดอาน่าใจเย็นก่อนสิฉันก็แค่พูดว่าเธออาจจะหลงทางในป่าก็ได้ฉันผิดตรงไหนกันน่ะ อ๋อเหรอแต่เธอดูเลิ่กลั่กจังเลยนะสรุปจะบอกมาไหมว่าทำอะไรลงไปกันแน่โอเคไดอาน่าฉันบอกก็ได้คิตตี้มาถึงแล้วแหละแต่ฉันบอกไปว่าเธอจะไปเจอยายนั่นที่ป่าน่ะ <laughs> ก็แค่อำเล่นๆเองขำๆเนอะที่นี่ที่ไหนกันรู้งี้ฉันยืนรอที่เดิมก็ดีหรอกแต่ไดอาน่าต้องมาตามหาฉันแน่ๆว่าไงนะนี่เธอบ้าไปแล้วเหรอนี่พาคิตตี้ไปไว้ที่ไหนกันน่ะ แหมก็ป่านั่นไงที่ประจำของเธอน่ะนี่พาไปที่นั่นหรอกเหรอที่ที่มีผีแล้วก็แมงมุมอะนะกิกิลุกขึ้นเลยเราต้องไปตามหาเธอเดี๋ยวนี้ วู้ฮู้มีใครอยู่ไหม ไปเดินเล่นกัน นี่ยายแคระ โอ้ยเจ็บแล้วค่ะเจ็บมากรีบไปดีกว่าก่อนที่เพื่อนรักของเธอจะโดนผีจับกินนะ รู้ไหมกิกิกลับมาเมื่อไหร่นะฉันจะฟ้องแม่แน่ว่าเธอก่อเรื่องอะไรไว้ถึงตอนนั้นเธอตายแน่นี่ฟังอยู่ไหมเนี่ย ฟังอยู่ฟังอยู่ปะไปกันเถอะรออยู่ตรงนี้เขาไม่ดีแน่ไดอาน่าไม่น่าจะหาเจอเดินต่อละกันเดี๋ยวลองหาอะไรวางไว้ตามทางละกันแต่จะใช้อะไรดีล่ะฮะคุกกี้ไง รู้ไหมกิกินับวันเธอยิ่งจะทำตัวแย่ลงแย่ลงทุกทีนะประสาทจะกินเลยแต่ไม่เป็นไรเพราะรอบนี้ฉันจะฟ้องแม่แน่คอยดูได้เลยแหมเพื่อนเธอเธอก็ต้องดูแลสิอ๋อได้ความผิดฉันเดี๋ยวได้รู้แน่ว่าใครผิด ตรงนั้นแหละไหนไม่เห็นจะมีใครเลยตรงไปอีกนี่ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ ก็กำลังพาไปอยู่นี่ไงอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนั้นน่ะ
ตรงไหนกันแน่
รู้ไหมกิกิถ้าเราหาคิตตี้ไม่เจอแล้วก็เธอตายแน่ๆเธอคิดอะไรถึงทิ้งคิตตี้ไว้ในป่าคนเดียวแบบนั้นน่ะ ช่วยเดินช้าๆหน่อยได้ไหมไดอาน่าไม่ได้นี่เธอมันขาสั้นเองอะเดี๋ยวไดอาน่าช้าๆหน่อยฉันว่าเธออยู่แถวนี้แหละอีกนิดเดียวเท่านั้นน่ะที่นี่แหละไดอาน่าฉันทิ้งเธอไว้ตรงนี้แหละอะฮะตรงนี้เหรอ
ช่วยไม่
ไหนล่ะไม่รู้แล้วจะไปรู้ได้ไงว่าเพื่อนเธออยู่ไหนอ่ะ นี่เธอสมองนิ่มหรือไงคิตตี้คงจะหาทางกลับบ้านแต่ไม่รู้ว่าต้องเดินทางกลับทางไหนนะสิไดอาน่าฉันไม่ผิดนะฉันบอกให้ยายนั่นรออยู่ตรงนี้แล้วแต่ยายนั่นไม่ฟังแล้วไปเดินเตะๆแถวนี้เองนี่นาพอที่กิกิเลิกแก้ตัวได้แล้วทีนี้เราจะไปตามหาคิตตี้ที่ไหนลองใช้สมองอันน้อยนิดของเธอคิดดูบ้างสิว่าเขาเดินไปที่ไหนได้บ้างไม่รู้หรอกไดอาน่าจะไปรู้ได้ยังไงยายนั่นอาจจะไปที่บังเกอร์ผีสิงก็ได้มั้งให้ตายอะไรดลใจให้เธอพาเพื่อนฉันมาที่ป่าตั้งแต่แรกกันเนี่ยสมองเธอมาระเหยไปหมดแล้วหรือไงอ่ะ ก็ได้ถึงขั้นนี้แล้วฉันจะโทรตามคนอื่นให้มาช่วยก็แล้วกัน บ้าจริง ฮัลโหลเคฟฟังนะพาดีมาอาร์ตแล้วก็จูลี่มาที่ป่าที่สิรีบหน่อยนะนี่เรื่องคอขาดบาดตายเลยล่ะ ไดอาน่าถ้าอีกชั่วโมงเรายังหายายนั่นไม่เจอฉันจะกลับบ้านจริงๆแล้วนะฉันไม่อยากเสียเวลาอยู่ที่นี่ต่อแล้วกีกีเงียบก่อนโอเคเคฟรีบพาทุกคนมาที่ป่าแถวทะเลสาบหน่อยนะตรงที่ที่มีทางแยกสองทางน่ะโอเคเดี๋ยวพวกเราจะรออยู่ตรงนั้นแหละ กิกิเธอจะต้องอยู่จนกว่าเราจะหาคิตตี้เจอจบนะ แก๊งเพื่อนเธอเสด็จมาแล้วอย่านุ่มๆจูลี่อาร์ตมานี่เร็วทางนี้
เกิดอะไรขึ้นน่ะ โชคดีที่เรามีมอไซค์ใช่ ไม่งั้นรอนานอีกแน่
ใช่โชคดีเป็นบ้าไม่เหมือนฉันกับอาร์ตที่ต้องวิ่งตามหลังมา
ดีมากฉันอุตส่าห์ตะโกนว่ารอหน่อยขอซ้อนท้ายด้วย
หนุ่มๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันตอนนี้มีเรื่องที่สำคัญกว่านี้นะเราต้องรีบตามหาคิตตี้ให้เจอถามหน่อยนะพวกนี่เราต้องไปตามหายายนั่นกันจริงดิเพราะว่าฉันว่านี่มันโคตรเสียเวลาเลยอะ
แล้วทำไมต้องเข้าป่าให้หลงทางกันด้วยล่ะ
นั่นก็ยายนี่ไงกิกิจงใจพาคิตตี้มาที่ป่าเพราะไม่อยากให้ฉันไปเดินเล่นกับคิตตี้ใช่ฝีมือฉันเองจบนะพระเจ้ากิกิยังไม่ทันแก่ก็คิดช่วยได้ระดับนี้แล้วนะเอาล่ะพวกเรารีบไปตามหาเธอกันดีเลยงั้นแยกกันตามหาเถอะชายสามหญิงสามนะไปกันเถอะ
โอเค พวกเราจะไปทางขวานะ
เยี่ยมเลยพวกเรารีบไปกันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคิตตี้ใส่ชุดอะไรมา
เออใช่กิกกี้คิตตี้แต่งตัวยังไงอะสเวตเตอร์ดำกางเกงดำ
แน่ใจนะ
แน่ใจพูดจริงหรือเปล่าเอาให้แน่นะ ฉันพูดจริงๆพวกนายคิตตี้ใส่สเวตเตอร์สีดำกางเกงสีดำนะเอาล่ะเริ่มตามหาเธอกันเถอะ
โอเคสเวตเตอร์ดำกางเกงสีแดงไปกันเถอะ
ลองสังเกตตามทางดูด้วยนะเธออาจจะทิ้งอะไรไว้
คิตตี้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  อยู่ไหนกันน่ะ เคฟฉันไม่เข้าไปข้างในนะพวก ดีมากแล้วใครจะไปแทนน่ะไหนบอกตัวเองกล้าหาญไงไม่ต้องเถียงกันฉันจะยืนรอตรงนี้เอง อ้าวไอเวนี่อย่าบ่นเลยนะฉันจะคอยดูหลังให้พวกนายไปตามหาคิตตี้ว่าอยู่ในนั้นไหมไปเถอะดีมากเข้าไปตะโกนนิดตะโกนหน่อยแล้วเพ่นกันลุยเลย คิตตี้ คิตตี้เข้าไปเลยอาร์ต คิตตี้ คิตตี้ พวกนายเข้าไปแล้วหาดีๆสิ คิตตี้ คิตตี้
เร็วเข้าสาวๆเข้าไปในป่าเลย
ตรงไหนนี่เหรอ
ทางนี้
เดินเยอะจนปวดขาหมดแล้วเนี่ย
ไวๆหน่อย
จะรีบทำไม สาวๆอย่าเสียเวลาเลยนะคิตตี้
คิตตี้
คิตตี้ได้ยินไหม
คิตตี้ คิตตี้ กิกกี้คิตตี้
สาวๆเราจะตะโกนอย่างเดียวไม่ได้นะคอยฟังด้วยเธออาจจะเรียกเราอยู่ก็ได้อะ อะไรอ่ะนี่ต้องคอยฟังด้วยเหรอ
คิตตี้ พระเจ้าขอให้หาเจอด้วยเถอะแมลงยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยอีคิตตี้
แล้วจะมามัวหาทำไมทิ้งยายนั่นไว้ที่นี่แหละ
คิตตี้
โอ้คุกกี้เสียดายจังที่ไม่ได้แย่งมาจากยายนั่นให้หมดน่ะ
เดี๋ยวว่าไงนะ
พูดอีกรอบสิ
อีกรอบเหรอนี่คุกกี้ของยายนั่นไงเสียของชะมัดเดี๋ยวนะคิตตี้มีคุกกี้ติดตัวงั้นเหรอ
เธอต้องทำหล่นไว้เพื่อบอกทางเราแน่ๆเลย
ไม่มั้งน่าจะโยนทิ้งเฉยๆกลิ่นมันตุ่ๆอยู่เหม็นตัวเองเลยสิไม่ว่าจูลี่เราไปตามทางนี้กัน
จ้าได้จ้าโอ้นี่ไงเจออีกชิ้นแล้ว
จูลี่หยิบมันเร็ว
เขาบอกฉันอย่าไม่ใช่หล่อน ตามสบาย
ไว้หน่อย
เจออีกชิ้นแล้ว
มาเถอะจูลี่ คิตตี้ต้องตั้งใจทิ้งขนมพวกนี้ไว้ให้เราหาแน่ๆเลยล่ะไม่เจอแล้ว
ใช่ ต้องรีบหาเธอให้เจอนะคิตตี้อาจจะใช้คุกกี้หมดแล้วก็ได้
จริงด้วยถ้าเป็นแบบนั้นต้องแย่แน่ๆเร็วเข้าทุกคน ก็เข้าท่าดีนี่ว่าไงนะกิกิเดี๋ยวเธอได้โดนจับมัดไว้ตรงต้นไม้แถวนี้แน่ได้ยินไหม ไม่อยากเชื่อเลยนี่ฉันเดินวกไปวนมาอีกแล้วเหรอเนี่ย สงสัยคงต้องหาที่ซุกหัวนอนสำหรับคืนนี้แล้วล่ะ ไม่แน่พรุ่งนี้เช้าอาจจะมีคนมาเจอก็ได้ละมั้ง บ้าจริงไม่มีรอยคุกกี้ให้ตามแล้วทำไงดีล่ะ
จุดจบตัวประกอบไงล่ะ
มืดแปดด้านเลยฮะ
กิกิถ้าเธอยังไม่หุบปากฉันจะทิ้งไว้ที่นี่จริงๆด้วยเงียบแล้วจ้าเงียบแล้ว
ปล่อยให้โดนยุงกัดตายไปเลย
โอ้ไงสาวๆเป็นไงเจอคิตตี้ไหม
แน่นอนสิไม่เห็นกันเหรอ
เราตามรอยคุกกี้ที่เธอทิ้งไว้แต่ตอนนี้ไม่รู้จะไปทางไหนต่อแล้ว
บอกแล้วไงว่าเสียเวลากันอยู่นะ เงียบไปเลยเธอน่ะ
เงียบไปเลยเธอน่ะ
เอาไงดีอ่ะจะมืดแล้วด้วยแบบนี้ยังไงก็หาไม่เจอเราคงต้องรอเรียกหน่วยกู้ภัยพรุ่งนี้เช้าแล้วละ
พูดบ้าๆนะเคฟนายลืมอะไรไปหรือเปล่าตอนนี้คิตตี้อยู่ในป่าตัวคนเดียวแถมในนั้นมีทั้งยุงหมาป่าในจะบังเกอร์ผีสิงนั่นอีกอ่ะคือการเรียกหน่วยกู้ภัยมันเป็นไอเดียที่ดีนะแต่พวกเราต้องตามหาเธอให้เจอเดี๋ยวนี้เลย
ซึ้งใจฝุดๆเธอพูดถูกเราไม่มีทางเลือกอื่นยังไงก็ต้องหาให้เจอ
คืองี้นะทุกคนถ้ายังคิดจะหากันต่อฉันขอ say bye นะฉันไม่อยากบุกป่าฝ่าดงให้หมดสวยแล้วล่ะเดี๋ยวจะนั่งรอแถวนี้ละกันโชคดีนะพระเจ้าสุดท้ายเธอก็เป็นแค่คนใจดำไม่คิดจะสงสารกันบ้างเลย
เงียบก่อน ดีมากมีอะไรอะ
ทุกคนฟังสิเหมือนจะได้ยินเสียงคนร้องไห้เลย
ได้ยินจริงๆด้วย
จะโง่กันไปถึงไหนเนี่ยนั่นเสียงฉันเองเนี่ย
<laughs>
เงียบไปเลยบ้า
เงียบไปเลยยายบ้า เสียงมาจากทางนั้นน่ะ
ไปกันเถอะ
จริงด้วย
ไปกัน
อ้าวจะไปไหนกันน่ะรอฉันด้วยสิฉันไม่อยากอยู่คนเดียวนะ โอ้คิตตี้
ว้าวคิตตี้พวกเราอยู่นี่แล้ว
คิตตี้พวกเราอยู่นี่แล้ว
ไดอาน่านั่นเธอจริงๆใช่ไหม
ใช่คิตตี้นี่พวกเราเองพวกเราตามหาเธอกันตั้งนานรู้ไหม
เกิดอะไรขึ้นกันแน่
เล่ามาให้หมดเลยนะกีกี้เธอทิ้งฉันให้อยู่ตรงนี้คนเดียวได้ยังไงไดอาน่ายายนี่บอกว่าเธอเป็นคนนัดฉันไว้ที่นี่อะ ให้ตายเธอเชื่อยายเตี้ยนี่ไปได้ยังไงกันนะฉันจะนัดเธอมาที่ป่านี่ทำไมก็บอกแล้วว่าเราจะไปเดินเล่นที่สวนกันน่ะ
ช่างมันเถอะไดอาน่ายังไงเราก็หากันจนเจอแล้ว นางเอกกันเหลือเกิน
เอาละเจอคิตตี้ก็ดีแล้วงั้นเราทิ้งกีกี้ไว้ในป่ากันเถอะ
เฮ้ยไม่เอา
วิ่ง
อยู่นี่ไปแหละกิกี้
อย่าตามมานะ
รอก่อน
เร็วเข้าอย่านี่จะตามมาทันแล้ว บ้าเอ้ยนี่ทิ้งกันจริงๆเหรอแย่แล้วนี่แปลว่าฉันต้องทนโดนยุงกัดตลอดทั้งคืนเลยเหรอเนี่ย